ได้มาแล้วค่ะ ขนาด แปด ลิตร หม้อทอดไร้น้ำมันของแบรนด์ Kashiwa นะคะ ใหญ่มากเลยแล้วก็สีสวยนะดูไฮมากเลยนะคะ อ่าวิธีใช้เราก็ดึงออกมาดูสิ อันนี้คือปลาไก่นะคะเอ่อน่องไก่ของใหญ่ ๆ ของที่แบบจะทานกันทั้งครอบครัว หรือว่าจะทำคงทำเค้กนะคะ คือแบบว่านี้สุดยอดเลยอ่ะทำได้เลยนะคะ อันนี้เนาะอืมแน่นจุกๆเลยใครจะทำบาร์บีคงบาร์บีคิวทอดหมูกงหมูกรอบนะคะ ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้ได้เลยนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะ ก่อนจะใช้นะเราก็ต้อง warm เครื่องสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคน มีวิธีการใช้ให้มีใบให้นะคะ และมีใบรับรองด้วยนะ มีมาตรฐานมอกด้วยทุกคนเนี่ย ปรับอุณหภูมิได้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เลือกนะคะ วินาทีได้ หกสิบ นะคะ ใช้กับไก่เนื้อนะคะ กุ้งเนาะ อาหารนะคะ นี่ สวยมากแก ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กสาม สามเต้าแบบนี้นะคะ สวยมาก ใครอยากได้นะทุกคน อ่า เดี๋ยวรถแปะตะกร้าให้เนาะ อันนี้ขนาด แปด ลิตรนะ ใครอยากได้แบบ ห้า ลิตร หก ลิตร เดี๋ยวก็จะแปะให้เหมือนกัน